แอดก็เดินทางเนาะค่ะมาตามต่อตัวเลขแนวทางปู่จ้ำเดือนนะคะ วันที่ผ่านมาเนาะค่ะ น่าเสียดาย นะคะท่านผู้ชมปู่เพิ่นไปเนาะค่ะไปขออยู่ที่ภูมินะคะ วัดกุดแห่เนาะค่ะ ได้794นะคะ แต่ปู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าการระวังหัว9กับ6เนาะค่ะ ปู่ว่าไทยบ้านนะคะ บางคนเพิ่นก็กลับหัวลงก็เป็น64นะคะ เพิ่นก็ได้อยู่เนาะค่ะแต่ส่วนหน่อยนะคะ ที่เพิ่นกลับหัวลงเนาะค่ะเพิ่นก็เน้น94กันหลายนะคะ สำหรับงวดวันที่1 ธันวาคม 2565เนาะค่ะ ปู่เพิ่นไปพึ่งมานะคะได้มาแล้วเนาะค่ะตัวเลขสดๆร้อนๆเลยนะคะ แอดก็เดินทางมา หาปู่เนาะค่ะเพราะว่าปู่นัดให้มาตอนบ่ายนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าเนาะค่ะ ปู่เพิ่นไปทำพิธีขอนะคะ แต่เพิ่นบ่อนุญาตให้ไปถ่ายถ้ำเนาะค่ะเพิ่นว่าให้มาเอา มาล่อเอาอยู่วัดกับปู่เลยเนาะค่ะ ตัวเลขมันจังจะแม่นนำเนาะค่ะกับบ่เสียงดังพร้อมเพิ่นว่านะคะท่านผู้ชม มาเข้าไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางปู่จ้ำเดือนที่เพิ่นไปขอมานะคะ เพิ่นจะได้ตัวเลขตัวใดเนาะค่ะ มาเป็นแนวทางให้ FC นะคะ ในงวดวันที่1 ธันวาคม 2565 นะคะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เจริญเจริญพรเด้อญาติโยมเป็นจังไหนเนาะเนาะ
มีผู้กลับหัวบอที่ปู
มีผู้กลับหัวบ่9449น่ะ เสียดายอยู่ดอกแต่ผู้ข่อยออกมาก็ว่าเสียดายน้ำอยู่มีผู้ใดบ่อยู่พี่ก็ได้เป็นบางคนเด้ออยู่ทางอุดรได้เป็นบางคน
ปูเพิ่นกลับหัวเนาะค่ะปู
ผู้เพิ่นบ่ได้ก็มีแต่ว่าก็มารอบนี้ก็ฟังเบิ่งสิเป็นจังได
ปูไป ขอมามือนี้เลยเป็นบ่ค่ะปู
ขอมามื้อนี้ละ
สดสดร้อนๆเลยเนาะค่ะ
สดสดร้อนร้อนเลยมื้อนี้
พอปู
นำแนวทางให้พี่ให้น้องให้ญาติให้โยมอยู่สิละ
ไป ขอพุ่มเนาะปู่เนาะ
ท่านว่าบ่ถือกับบ่แม่นดีค่ะปูเพิ่นก็ให้794เนาะค่ะขนันกับปูก็เว้าอยู่ว่า9กับ6ก็ให้ระวังเนาะค่ะ
พุ่ม ก็บอกอยู่
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เขียนลงไปบ่ได้นี่ให้ FC เพิ่นค่ะเฮามีแต่เว้าเอาเนาะจ้ะ แต่งวดนี้นะคะงวดนี้ปูว่า ไปมานะคะ สดสดร้อนๆเนาะค่ะให้หยิบจับลอตเตอรี่ได้งวดก่อนนั่นอาจสิล่าซ่าแน่นะคะ วันนี้ได้ไว้
วันนี้ยังอีกโดนอยู่ เมื่อนี้วันที่
22
22
ค่ะ
โอ้ยังมีเวลา
หาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไปเสี่ยงเอาไปฝันนำ
อีก อาทิตย์กว่า
หาโอกาสให้อยู่นี่ละ กันไม่หลายมือหรอกเนาะ
ปูไปเอามาสดๆร้อนๆมื้อนี้ตัวนี้มัน
ค่ะ
สดๆร้อนๆมือนี่เอ้ย
ของก็มาปูสงน้ำมาหอดปูสงน้ำแล้วพอดีเนาะค่ะ
<laughs> สงน้ำแล้วพอดีที่ว่าดีอยู่ว่าหรือว่า
ดวงดีได้วันนี้ปู
<laughs> มาสงน้ำพอดีแล้วล่ะ
ปูก็ขึ้นมาพอดีเนาะจ้า
ถึงมาพอดีได้จังหวะอยู่ละ ขอเพิ่นละเก้าเก้าบอก ก้าวเพิ่นเบิดสุแนวละ ไหนก็ได้ว่ามาคักอยู่
เห็นคักบ่ปู
เห็น เข้าล่ะบอกไว้เพิ่นปิดเพิ่นก็ว่าปิดดอกเอง
ค่ะปูไปจากคนค่ะ
แล้วว่าใบลายตัวสองกับสามกับผู้อยู่หันเท่านั้นผู้หันก็ไปว่าได้เราจะพูดที่เฮ็ดเอา
อ๋อค่ะ ค่ะ
โน่นกุญแจมาแล้วก็เข้าไปโน่น
เพราะว่ากันไปหลายมันก็จะ บ่สงบเนาะค่ะปูเนาะ
ไปหลายมันแปรตัว
แม่นมาล่อเอา ปูก็ให้มาล่อเอา กับปูอยู่วัดเลยบ่ต้องไปนำเนาะค่ะแต่ว่าตัวเลขได้คือเก่าเนาะปูเนาะ
บ่ ได้คือเก่า
จ้ะ
ก็บ่ได้แพงดอกแนวมือ
มาย่ำได้ก็ได้ตัวเดียวกันบ่ปู
ตัวเดียวกันล่ะ
แต่มัน คันไปหน่อยคนมันนิ่งเนาะค่ะ
นิ่งจ้ะ เว้าโลดคือยัง เนี่ยพี่ไปเห็นละเราก็เพิ่นก็เว้าคักก็นั่นอีกเด้
งวดนี้เว้าคักบ่ปู
เว้าคักอยู่ ยังไง
เว้าคัก ไปขอไปเว้าบอกเพิ่นเลยมันบ่ว่า ถ้าเด็กชุดนี้มา ก็สิมี แนวไป ถวายเพิ่นบ่ปู
บอกคือเก่า
บอกคือเก่าเพิ่นบ่ครับ
จ้องคุณแห่เพิ่นมาจังซั่น
โอ้เพิ่นมักจังซั่นบ่ครับ
ต้องให้มีสัจจะกับเพิ่นนี่คือสิว่าเป็นหยังก็เพิ่นอยากเดี๋ยวนี้เพิ่นแนวเพิ่นอยากสันนี่คือหมักไม้นี่
ค่ะ ผล
เพิ่นอยาก
ขอ
ไม้
มักใหม่
ให้มันได้เด้อปู่ซั่นน่ะ
ครับคันมันได้มันบ่ยากเลยเนาะปูเนาะ
เพิ่นได้บ่ยากจังเม็ด เพราะว่าเคยเฮ็ดผ่านมานี่รู้จักใจเพิ่นอยู่ เดี๋ยวนี้คันเพิ่นได้สันหมักไม้นี่โอ้ยวันนี้มันได้สันเด้อก็ว่าจังซี่แหละเนาะ
ครับ คันตัวเลขแนวทางชุดนี้เขา
เห็นขึ้นมาเลยแมันบอกค่ะปู
ขึ้นมาเป็นตัวคือเฮาเขียน
เห็นขึ้นมาเป็นตัวหม่องเก่าที่ปูไปเอาเนาะค่ะ
มองเก่าบ่ได้เอามองใหม่
การเขียนไว้บ่ปู
คือกันกับเลขเฮาเขียนนี่ล่ะ
ค่ะมันก็สิเฮ็ดให้เห็นชัดๆเลยเนาะค่ะ
เฮาก็ค่อยเห็นชัดดิ เพิ่นได้เขียนก็คือเลขเขาเขียนนี่นะ เขียนขึ้นมาจังซั่น
เห็นเป็นสามตัวเลยมันบ่ปู
สามตัวน่ะ
ตัวแดงบ่ปู
แสดงกันนี่ล่ะ
แดงจึงครึ่งเลยมันบ่
873นี่นะ
873ติปู
873เนี่ยมีให้ห่างเดียวเท่านี้ เลขล่างมันก็บ่บอก
873
พิจารณาเอาดีๆมัน
โอ้ย บ่มีเก้ามีหกให้กลับหัวเลยยากเลยค่ะงวดนี้
บ่ มี
873
873พิจารณาเอา
ตรงๆเลยตัวนี้ปู
เพิ่นให้เห็นซ้ำนี่เห็นบ่ค่ะ
เห็นซ้ำนี่ เพราะว่าขอเล่าของสันเนี่ย
87 83
บอกว่าขอสามตัวเรื่อยเด้
ค่ะ
แล้วก็ให้มาสั่นตัว โอ้เอายากหรอกปู อยู่หันมันแห้งนบอยากให้ได้ให้ดี
87 83 73เท่านี้เด้เนาะปูเนาะ
เท่านั้นตัว
กันตัดออกมาก็ได้
มันก็ตัดเอา
แต่เพิ่นให้เม็ดเดียวคือ873เพิ่นบ่ให้หลายเนาะค่ะ
เมื่อ
ให้เม็ดเดียว
ใน
เลย
เม็ดเดียวนี้
เฮากับมาตัดเอาพิจารณาเอาเด้อ FC มาตัดแยกเอา
บอกเพิ่นแน่คุณเจ้าซุ่มทั้งไก่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเฮากับกันไว้ดีที่สุดเนาะ
กันไว้แล้วทางแอดมินตัดให้เรียบร้อยให้พี่น้องไปกลับเอาน้ำเด้อครับ
เฮ็ดเอาตัววัน
ค่ะ
เพราะเลขมันมีอยู่หางเดียว873เม็ดเดียว
เลขว่าหลายดิ
เลขปูบ่หลายตัวจักเถียเนาะปูเนาะ
เนาะ มันบ่ถือก็คือบ่ถือ
ถือก็คือถือ นี่แหละเพิ่นมักปู
ไทบ้านรู้ไปนี่ค่ะปู
บ่
โอ้เพราะว่าปูขึ้นมาพอดีสงน้ำแล้วพอดี
บ่มีผู้รู้ดอก
ต้องรอปูไปบิณฑบาตมื้ออื่นไปแล้วพระจังสิฮู้
บินบาทก็รู้แล้วนี่
จ้า
ผู้จ้องก็จ้องอยู่นี่ตลอดดิ
แต่ว่าซุ่มเพิ่นเบิ่ง YouTube ก็สิเห็นมื้อนี้แหละปู
คันเบิ่ง YouTube เห็นมื้อนี้ต่างจังหวัดนี่
ครับ
โอ
ซุมนั้นบ่เห็นโทรมาก็ต้องเบิ่งในนี่ล่ะซุมต่างจังหวัด
้ โชคดีค่ะท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ
เบิ่งในนี่ล่ะ
873 87 83 73เนาะ
ครับ
อันนี้ตัดออกมา ตัวเดียวหางเดียวคือ873
โอ้ยแต่ว่านู้เจ้าสิว่าหยังโอ้ยว่าหยังนะคือต่ออยู่หุ่นว่าเต็มไปเบิดแม่โอ้ดีใจอยู่ขนาดเลขมันถือก็เจ้ายังส้มเส้ยแม่โอ้
ก็มันถือว่าถืออยู่เด้ค่ะปู เพราะว่าก็เว้าในคลิปอยู่ว่าให้กลับหัวนำ
พระเจ้าว่าอยู่ญาติโยมบ้านนี่ว่าเลขนี่บ่ได้ตีปูเด้อเลขถืออยู่แต่ว่าพวกผู้ข่าวว่าเป็นพระเจ้าว่า
แม่นจ้ะ
เอ้ยย่อมว่าเลขปูเรียนถือคัก ขนาดบ่ได้เงินยังว่าเลขเขาถือคักเลย <laughs> ให้บ้านนี่คอยก็ดีใจอยู่เพิ่นเว้าของซั่นเนาะ
ครับ
จ้ะ
เลขปูนี่เขาคักแต่บ่ได้เงินมันบ่ได้กลับหัวเพิ่นว่า
มัน จ้ะ
ผู้อยู่พุ่นผู้อยู่พุ่นแน่ก็ว่า ซื้ออยู่6 4เองบ่ได้ซื้อหลังของมันนี่บ่
ซื้อแตะบน
ซื้อแต่บน
ซื้อแต่บน โอ้ยนาดินขวดๆอยู่นะ
บุญเนาะบุญมีแต่กรรมบังเนาะ
ก็เลยบอกว่าบุญไผบุญมั่นเด้อวางสิเนาะ
จ้ะ
ครับ
มันก็เราก็ยอมรับอยู่ว่าซื้อแท้6 4ยมซะเลยพะนะ
ยอมเสียเลยโอ้กลับหัวอยู่แต่ว่าบ่ลงราง
บ่ลงรางเอาแต่บน
เพราะว่า 94794 มันอยู่บนเพิ่น
เลยบ่ได้ตัว
มันอยู่บน
ก็เลยเอาแต่บน
จะนำจะบุญเนี่ยนี่ก็บุญไผบุญมั่นเนาะ
ค่ะ
ญาติโยมก็พิจารณาเอา
อยู่ที่โชคเนาะปู่เนาะ
อยู่ที่โชคไผโชคมันเด้อก็พิจารณาเอาก็ได้มาจั่งซั่นล่ะมันบ่มีหลายดอก ก็พูดแนวมูนี่ขอซ้ำนั่นขอเพิ่นซ้ำนั่นล่ะ
ขอหางเดียว
ขอหางเดียวญาติโยมบ่ซื้อง่ายแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แม่นจ้ะ
แต่ว่าได้ซื้อยากบ่ได้มีฤทธิ์ตอง แต่ถ้ามันสิได้คือผ่านมานี่ขอเพิ่นก็ให้มามันก็ได้ดีล่ะ
ครับ
เพิ่นได้ยินคักก็ดอกเนาะว่าจังซี่เนาะ
ครับได้ยินปู่
จ้าได้ยิน
เพราะว่าเว้าแห้งอยู่นี่ พ่อแม่พี่น้อง ทางต่างจังหวัดก็ให้พิจารณาเด้อเด้อก็คงสิรู้ดีดอกว่าไผเป็นไผก็ได้เนาะบ่ให้เว้าดูก็ได้ดอก
ครับ
เป็น
คงสิเข้าใจอยู่
จ้า
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาอยู่บวกอยู่ว่างอยู่บ้านนะน้องโหละ ไผก็สิรู้เพราะว่ามารู้จักกับ หลวงพ่อนี่หลายสมัยเป็นพ่อจำนะรู้จักกันวัดสุนาสุตาต่างจังหวัดนั่นล่ะ
ครับ จำวัดกุดแห่นี่ติปู่
เพื่อนรู้จักเวดดอก คงเข้าใจดีเด้อ ทางพี่น้องทาง จังหวัดนี่ ก็สิเบิ้งอันนี้เบิ้งเอาน้ำเพิ่นเด้อพ่อสอพระโศกกันเลยเด้อ
มัน
ครับกับหยังก็
ครับ มนตการพารวย
มนตการจ้ะ
กับมนทการเด้อมนทการพารวยเด้อ ครับเนี่ยพ่อสอพระโศกเด้อ
ครับสอพารวยสอพาโชคเนี่ยนะครับ
เบิ้งเอาแล้ว เพิ่นนำตลอดรายการนะซุ่มนี่ชื่อเสียงโด่งดังตัว
ครับครับ
รู้จักดีตัวมนทการกับพ่อสอพระโศกโซนนี่เด้อ
จ้ะ
ครับทีมงานเนี่ยนะครับ
ทีมงานนี่ละ เพิ่น ก็ได้ยินได้ดีใจอยู่ว่าพี่น้องได้ยินบ่เห็นบ่โทษถามก็ว่าเบิ่งโยเบิ่งโยว่าซั่นนี่ <laughs> ก็เลยดีใจนำนะ เป็นดอกเขาเจอก็ให้โชคให้หมานนั่นละ บุญวาสนามีบุญค้ำน้ำสู้ถือหวยด้วยเบอร์เลยเด้อ6 บาทหนึ่งให้เงินหมื่นแลนมาห้อง6 บาทสองให้เงินแสนแลนมาเข่าสุคนสุเงินสุคนนะเด้อให้เงินไหลลังเข่าน้ำพวกเจ้ามือละกระตากคุณละเด้อญาติโยมก็ได้ ได้อึดได้อยากได้เขินให้ขาดเด้อให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ก็สิให้ญาติโยมไปเรื่อยๆละว่าเท่าให้ดอก มันบ่ถือแค่นึงก็ดีบ่ถือแค่นึงอยู่เนาะโยมพ่อโยมแม่ก็ได้เนาะเอาสั้นละเด้อ
แม่นจ้ะ
ครับสาธุสาธ
สาธุสาธุ
ุ